ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดูหลักสิบบน หลักสิบบนของเรา สูตรนี้เพื่อนนี่ ห้าสูตรเพื่อนๆดูหลักสิบบนห้าสูตรเป็นแนวทางว่าจะเป็นยังไง อ่ะก่อนเข้าเดาแนวทางของเรา เหมือนเดิมเพื่อนฝากช่อง ฝากช่องฝากคำเตือน กับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับอ่ะ ฝากช่อง ฝากคำเตือนดูหลักสิบโซนนั้นเพื่อนนะ อ่ะเอาสูตรเดียวไปก่อนเพื่อน สิบโซนเอาสูตรเดียวไปก่อนค่อยไปเอาโซน อ่ะงวดแรกที่นำให้เพื่อนดูนี่ออก เจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์สามนะเพื่อนนะหลักสิบเราก็เข้า งวดที่ผ่านมาก็ เข้าแต่เราก็จับไม่ถูกเพื่อนๆคอยดูว่างวดนี้เราจะจับถูกไหม ใครจับเก่งใครจับ อ่ะดูเพื่อนๆหลักสิบไปดูปัจจุบันเลย ปัจจุบันเลยเพื่อน งวดที่ผ่านมาเก้า เก้าศูนย์เจ็ด หลักสิบ มาสองตัว ดินสอก่อน ปากกาก่อน หลักสิบนั่นเพื่อนนะเข้า เราไปเลือกเลขหก เลขคู่ วันนี้เราจะเลือกผิดหรือเลือกถูกเพื่อนๆได้ตัวเดิม ได้ตัวเดิมในตำแหน่งเดิม เพื่อนดูไว้นะผมเขียนไว้ให้เราละไม่รู้จะ ถูกหรือผิด จะเปิดดูอีกทีนึง สูตรนี้อีก นี่ก็เข้ายาวเพื่อนงวดที่ผ่านมาก็เรียกไม่ถูก เข้ามายาวแต่เราก็เรียกไม่ถูก อืม เข้ามายาว งวดที่ผ่านมาก็เข้าแต่ผมก็เลือกเลขหก เพื่อนดูถึงปัจจุบัน งวดที่ผ่านมาเก้า ศูนย์เจ็ด เก้าเก้า หลักสิบเข้าเพื่อน เพื่อน มางวดนี้เพื่อนจะเลือกเอาตัวไหน ก็เป็นหลักสิบ เพื่อนดูไว้ ไปตอนเพื่อน ไม่ต้องไปเขียนให้นี่เอาตัวเลขไปเลย นี่ก็เข้ามายาวเพื่อน อืมตำแหน่งเขาเพื่อนเห็นไหม เอายาวเพื่อน มางวดที่ผ่านมาก็เข้า งวดที่ผ่านมาก็เข้า อ่ะเลื่อนไป อ่ะ หลักสิบ มากี่ตัวมาหลักร้อยด้วย งวดนี้จะมา มาอะไรเพื่อน หลักสิบ น่าจะมาร้อยด้วยละมั้งเพื่อน อ่ะเพื่อนดูไว้นะผมเปิดไปดูอีกหน้าหนึ่ง อ่ะ สุดท้ายแล้วเพื่อนสูตรชนแล้วชนแล้วสูตรนี้ สูตรนี้สูตรชนดูเข้ามากี่งวด ที่เข้ามาหลายตัวชนตัวชนเข้าหลายตัวที่ผมบอกเพื่อนไป แต่เราก็เลือกผิด อ้าวดูเพื่อนสูตรนี้ชนแล้วเข้าสองตัว สองตัวสามตัวแล้วแต่ถ้าตัวชนเราจะเลือกเอาตัวไหน อ่ะไปเพื่อนไปถึงปัจจุบัน ซื้องวดที่ผ่านมาเขาไม่จ่ายให้เราหรอก เก้างวดที่ผ่านมาเก้าศูนย์เจ็ด เก้าเก้า หลักร้อยชน งวดก่อนนู้นเจ็ด ก่อนนู้น ก่อนนู้นเลขห้าฝั่งนี้ไม่มี มีฝั่งนี้ อืมสูตรนี้ผิด สูตรนี้เข้า อ้าว เพื่อนดูผมชนให้เรียบร้อยสองสูตรนี่เพื่อน พอสองสูตรนี่มีสองหนึ่ง เอ้ยหนึ่งหนึ่งสูตรสองสูตรเลขสี่หนึ่งสูตร สองสูตร เลขห้าหนึ่งสูตรสองสูตรเลขเจ็ด หนึ่งสูตรสองสูตรอ่ะสองสูตรนี้เพื่อนจะเอาตัวไหนก็เอา แล้วที่นี่ผมจะเอาสูตร <coughs> อีกสามสูตรมาชนให้เพื่อน เขียนไว้ตรงนี้แล้วกัน สูตรหนึ่งมีศูนย์ มีสอง มีหก มีเจ็ด มีหนึ่งมีห้า สูตรหนึ่งมีสี่ มีห้ามีเจ็ด มีเก้ามีสาม มีศูนย์มีสอง อีกสูตรหนึ่งมีห้า มีแปด มีศูนย์มีสองมีสาม มีหก มีเจ็ด อ่า อันนี้คือสามสูตรที่ถ่ายก่อนนั้นเพื่อนนะอันนี้สองสูตรชนสูตรนี้ อันนี้มาสูตรเอามาชนกัน เฉพาะกลุ่มนี้ เลขศูนย์มี เลขสองหนึ่งสองสาม เลขสองสามสูตร เลขสองเลขศูนย์ไปแล้ว เลขสอง ต่อไปเลขสามเลขสามมีสองสูตรเฉพาะกลุ่มนี้ เลขหก เลขห้า เลขห้าก็มี เลขห้าเลขหกมีสองสูตร เลขห้าแล้วเลขหกมีสองสูตรเลขเจ็ด เลขเจ็ดแล้ว หมดแล้ว เลขเจ็ดหนึ่งสองสามเลขเจ็ดมีสาม ถ้าเอา เอาตัวนี้กับตัวนี้มาชนกันนั้นเพื่อนนะเอา สองสูตรนี้กับสามสูตรนี้มาชนกัน เลขศูนย์ตัดไป จะเหลือเลขสอง เลขสี่ตัดไป ก็จะเหลืออยู่เลขสองเลขห้าเลขเจ็ด เขียนไว้นี่นานเพื่อนนะ เหลือสอง ห้า เจ็ดที่จะเป็นหลักสิบนั้นเพื่อนนะ สิบบน อ่าเหลือสามตัวเพื่อน เหลือสามตัว เหลือสามตัว สิบบนเหลือสามตัวถ้าสามตัวมันก็ไป เพื่อนเอาไปจับใส่คลิปไหนที่ผมให้เพื่อนไปคลิปแรก คลิปแรกผม จับให้เพื่อนไปมี มันได้เลขคี่ครับป่ะได้เลขคี่เลขคี่มันก็หลักสิบมันก็มีสองตัวเลขคี่ เพื่อนก็เอาไปใส่ เอาไปใส่ที่ผมจับให้เพื่อนไปเพื่อนจับต่ออีกทีนึง มันไปจับต่อเพิ่มอีกทีนึงว่า เลขหลักสิบของเราจะมีสองตัวอยู่นี่มีสองตัวเพื่อนก็เลือกเอาว่าจะเอาตัวไหน ที่ผมจับให้ผมที่ผมชอบผมชอบเจ็ดและที่เจ็ดจะมาไหมตัวผมชอบไม่เคยมาหรอก หลังๆมานี่สองสามงวดมานี่ ถูกงวดเดียวพอได้คุย อ่าเพื่อนดูว่าชอบตัวไหนก็เอาไป เพื่อนเอาแต้มไปจับอีกทีหนึ่ง แต้มสองตัวบน แต้มสองตัวบนไปจับเพิ่มอีกทีนึงเพื่อนนะ อ่ะมาดูนี่แต้มศูนย์นี่เข้า แต้มเจ็ดงวดที่ผ่านมาเข้า งวดนี้ผมจะลงแต้มตรงนี้ให้ให้เพื่อนเอาไปจับเพิ่มอีกทีนึงชอบตัวไหนเอาเพื่อนเอาไปใส่ เขียนแต้มไว้ให้ข้างแต้มไว้เอาไว้ข้างบนนะเพื่อนนะ แต้มมีแต้มเก้า แต้มสี่ แต้มเจ็ด แต้มศูนย์ แต้มหนึ่ง แต้มสอง แต้มแปด แต้มอีกทีนึงนะเพื่อนนะ แต้ม แต้มศูนย์ก็เข้าแต้มเจ็ดก็เข้า งวดนี้อ้าว ดูเพื่อนดูนี่ เข้าทุกงวดเหมือนกันนี่สิบกว่างวดเหมือนกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบสี่งวดเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวผมเขียนให้อีกทีหนึ่งเขียนชนให้เพื่อนดู มีศูนย์ มีห้า มีแปด มีสาม มีสี่มีหก มีเจ็ดมีเก้า อ่ะอันนี้แต้มนะเพื่อนนะ แต้ม ชนกันได้แต้มศูนย์ เขียนไว้ข้างหลังเลยทีนี้ ศูนย์มีศูนย์ ศูนย์แล้วมี สามไม่มีมีสี่ สี่ แต้มเจ็ด แต้มแปด แต้มเก้า อ้าว หนึ่งสองสามสี่ ห้าตัวเพื่อนเหลืออยู่ห้าตัวแต้ม แต้มชน แต้มชน หลักสิบเราได้สองตัวนี้ได้สองตัวนี้ที่เป็นเลขคี่ แล้วนี่แต้มแต้มชนมันได้ห้าตัว ถ้าห้ามา ห้าอะไรได้ศูนย์เพื่อน ห้า ห้าสามหลักสิบหลักหน่วยใส่ ถ้าห้ามาห้าอะไรได้เก้า ห้าสอง ห้าสองเป็นเจ็ด ห้าสองเป็นเจ็ดก็เข้า ห้าห้าสี่มาใส่เก้านี่ก็ไม่เข้าห้า ห้าเจ็ด ถ้าเจ็ดมาเจ็ดเจ็ดอยู่หลักสิบเจ็ดอะไรได้ ได้แปด เพื่อนไปจับเพิ่มอีกทีนึงนะตาดี ไอ้เจ็ด เจ็ดอะไรได้เก้า เจ็ดสองก็ไม่ได้ เจ็ดอะไรได้นี่ก็เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ แต้มเจ็ด เจ็ดแต้มแปดแต้ม เจ็ดอะไรได้เก้าเอาสองมาใส่ก็ไม่ได้ เจ็ดอะไรได้สี่ นี่ก็ไม่ได้นั่นเพื่อนนะ ตัวนี้ไม่ได้นั่นเพื่อนนะ เลขคี่ของเราเอาเลขคี่ เอาเลขคี่มาจับใส่แต้ม เลขคี่มาจับใส่แต้มนั่นเพื่อนนะเลขคี่มาจับใส่แต้มเจ็ดอะไรมันถึงจะได้เก้าก็เอาสอง เอาสองมาใส่ก็ไม่ได้ ที่ผมหาเห็นผมหาเห็นสองสูตรนี้เออสองสองสอง สูตรนี้เพื่อน ตัวอื่นมีไหม อ๋อห้าอะไร ได้ศูนย์ห้าห้าเหรอ ห้าเขาจะมาอีกแล้วเพื่อน ห้าห้าได้แต้มศูนย์ ห้าก็ได้แต้มศูนย์ เจ็ดอะไรได้ศูนย์ เจ็ดสาม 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 อืม เพื่อนจะจับเพิ่มอีกทีนึงนะเพื่อนนะหลักสิบเราได้สองตัวเพื่อนชอบตัวไหนเอาไปใส่ให้มันได้แต้มแต้มสองโซนสองสูตรโซนนี่ แต้มสองสูตรโซน นี่ผมจับผมได้ได้สี่ได้สี่หางได้สี่ชุดเพื่อนเพื่อนเพื่อนไปจับเพิ่มอีกทีนึงชอบตัวไหนจับใส่หลักสิบไปใส่อะไรให้มันได้แต้มตัวนี้อันนี้คือแต้ม นี่คือแต้มแต้มชน อันนี้สองสูตรอันนี้ชนชนออกมาได้เท่านี้ ที่ผ่านมาเขาไม่เคยพลาดแล้วทีนี้งวดนี้เขาจะพลาดหรือเปล่าผมก็ไม่รู้ ที่ผมชอบเด่นมันก็มีอยู่แค่นี้นั่นเพื่อนนะ ชอบเด่นมีแค่นั้น ผมแถมอีกสูตรหนึ่งไปเลยเพื่อน แถมสูตรวิ่งไปนั่นเพื่อนนะ งวดแรกงวดที่ออกเจ็ดศูนย์สี่นั่นเพื่อนนะเจ็ดศูนย์สาม วิ่งเก้ากับสาม มา งวดถัดมาวิ่ง วิ่งเก้า วิ่งเก้ากับสามมาหกมาเก้าหกหก งวดถัดมาวิ่งเจ็ด กับหนึ่งมาหนึ่ง งวดถัดมาวิ่งเหมือนเดิมที่ผมถ่าย งวดที่ผ่านมาเพื่อนดูว่าวิ่งเยอะนั้นเพื่อนนี่ มาศูนย์ มางวดนี้เข้าเจ็ดผมวงผิดผมก็เลยไม่ได้วงอีกนี่ วงไปเลยเดี๋ยวลืมวงอีก เข้าเจ็ด งวดถัดมาเข้าศูนย์งวดเขามาเข้าเก้า งวดถัดมาเข้าหนึ่ง งวดถัดมา หนึ่ง งวดถัดมาสี่หนึ่งหนึ่งงวดถัดมานี่มาสองตัว งวดถัดมานี่มาตัวแทน งวดที่ผ่านมา ผมว่าสามจะมาเพื่อน มันไม่มาสาม งวดนี้ งวดนี้เจ็ดกับหนึ่ง เขาจะมาไหม สามสิบห้า สามหกสามสิบเจ็ดงวดนี้ งวดที่ผ่านมาเก้า ศูนย์เจ็ด เก้าเก้า อ่ะเพื่อนดู แล้วก็เลือกเอากลุ่มนี้เอาไว้นอนเพื่อนเนาะเลือกกลุ่มนี้ไว้ อ่ะ เพื่อนเอาไปจับใส่ตามที่ผมบอกนี่นะเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งนั้นเพื่อนนะ เพื่อนเลือกไว้นี่มีเจ็ดมีหนึ่งถ้าตัวนี้ก็มันไม่มีเจ็ดมีหนึ่งเพื่อนตัดไปหรือเขาจะมาหลักร้อย เจ็ดหนึ่งเพื่อนก็เอาไปมีแค่นี้ มันจะเด่นอยู่แค่สองชุดนะเพื่อนนะผมว่านะเด่นอยู่แค่สองชุดเด่นสุดผมชอบชุดบนนี่ชุดนี้ชุดกลางนี่ไม่ใช่ชุดบนชุดบนคือชุดนี้ ผมชอบชุดนี้เพื่อน เขาว่าคิดว่าน่าจะเขาเคยมาด้วยกันไหมสองสูตรนี้ มาด้วยกันอยู่งวดหนึ่งนั้นเพื่อนนะตามที่ถ่ายให้เพื่อนดู หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนี่เพื่อนนี่ นี่มานี่ งวดนี้ผมว่าเจ็ดเจ็ดหนึ่งงวดนี้จะมาไหม ก็ไม่รู้ มาชัวร์มาชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์กับคงกระพันของเรานั้นเพื่อน เพื่อนจำได้ไหมผมถ่ายให้ดู สอผมไปไหนเมื่อกี้เนี่ย มาชัวร์ แปด แปด มาชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ของเรามีแปดนอนเพื่อนเนาะเขียนไว้ข้างล่าง แปด สาม หนึ่ง มาชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเพื่อนมีหนึ่ง แปดนี่ผมว่าน่าจะมาตำแหน่งนี้ เขาเคยมาด้วยกัน เขาเคยมาด้วยกันแต่นานที่จะมาครั้งหนึ่งนั้นเพื่อนนะแต่งวดนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้เด่นที่สุด เลขสามตัวบน เขาเคยมาด้วยกัน คงกระพันก็มีแปดนั่นเพื่อนนะ อ่ะ เพื่อนก็เอาไปเป็นแนวทางกันเพื่อน ดูอย่าว่ามัน เลอะเทอะนานเพื่อนนะหลักสิบนะหลักสิบอยู่นี่นะเพื่อนนะ แต้มสองตัวบนอยู่นี่ แล้วก็ มาชัวร์ของเรา แล้วก็สูตรวิ่งเมื่อกี้นี่เอามาจับใส่กันกับสูตรนี้ผมว่ามันก็เลขมันจะอยู่กลุ่มนี้ แต้มกันเพื่อนดูไปแล้วอ่ะขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตาม ท้ายสุดสุดท้ายก็ฝากช่องเหมือนเดิมเพื่อน ฝากช่องฝากคำเตือน ก่อนจะนำไปใช้อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ